ถ้าผู้ปกครองโทรศัพท์มาบอกว่า ลูกมาโรงเรียนแล้วไม่มีความสุข แล้วเราจะแก้ปัญหานั้นได้อย่างไร สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็คงจะไม่พ้นเรื่องราวในโรงเรียน ซึ่งผมเป็นผู้บริหารโรงเรียนก็พยายามที่จะนำเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เอาประสบการณ์ในการบริหารเนี่ย มานำเสนอ ฝากน้องๆเพื่อนๆซึ่งเป็นผู้บริหารด้วยกัน รวมถึงท่านผู้ปกครองก็จะได้รับทราบ ก็จะได้เอาแนวปฏิบัติ หรือ เอาสิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยไปพัฒนาและก็ปรับปรุงอบรมสั่งสอน เอาไปแนะนำลูกๆในการที่จะทำตัวเองให้มีความสุขในการมาโรงเรียน วันนี้เป็นคำถามซึ่งผู้ปกครองหลายๆคนเนี่ย มักจะมีอยู่ในใจตลอดเวลา เพราะ ความรักที่มีต่อลูกเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติครับ ความคาดหวัง ของผู้ปกครองในการเลือกโรงเรียน ที่อยากจะให้ลูกไปโรงเรียนแล้วจะได้ทุกๆอย่าง และที่สำคัญก็คือ อยากจะให้ลูกได้ความสุขที่อยากจะไป แล้วจู่ๆลูกกลับมาบอกว่า หนูไม่มีความสุขเลยค่ะคุณแม่ หนูไม่อยากไปโรงเรียน เพราะว่า1 2 3 4 5โอ้โหเจอกันอย่างนี้เนี่ยผู้ปกครองหลายคนก็ไปไม่เป็นเหมือนกันครับ เกิดอาการมีความรู้สึกว่า มันเครียดขึ้นมาทันทีอยากจะให้ลูกอยากไปโรงเรียน ไม่ใช่ตื่นขึ้นมาปั๊บแล้วเนี่ย ลูกร้องไห้กระจองงอแง ไม่อยากที่จะไปโรงเรียนเลยอยากอยู่บ้านอยากอยู่กับแม่ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่ามันมีปัญหา ดังนั้นการแก้ปัญหา ของลูกของเด็กที่ไม่มีความสุข ในการไปโรงเรียนเนี่ย มันมีอยู่หลายพวกด้วยกัน วันนี้ผมอยากนำเสนอในส่วนของ นักเรียนที่เพิ่งเลื่อนชั้นจากชั้นอนุบาล มาเรียนชั้นป .1 ตรงนี้ครับคือ การปรับตัวของนักเรียนซึ่งแต่เดิมเนี่ยเรียนอนุบาลเนี่ย มีการเรียนตามมุมต่างๆมีการเสริมประสบการณ์มีการเตรียมความพร้อมที่จะ ให้นักเรียนทุกคนพร้อมที่จะไปเรียนป .1 เรื่องวิชาการต่างๆเรื่องการอ่านการเขียนนั้นน้อยมากเกือบจะไม่มีเลยอาจจะมีบ้างให้เขียนชื่อ ให้อ่านตัวอักษรอ่านตัวเลขบ้างก็เป็นพื้นฐานซึ่งมันไม่ได้เป็นจุดหมายหลักของการเรียนในระดับอนุบาล แล้วก็ให้พักผ่อน ดังนั้นนักเรียนระดับชั้นอนุบาลเนี่ยมาเรียนเนี่ยเขาจะมีความสุขเพราะเขารู้ว่าในวันหนึ่งๆเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรบ้าง มาโรงเรียนปั๊บเนี่ยคุณครูก็จะมารับเอามาโอนิดนึงก็ให้ไปทำกิจกรรม ให้ดื่มนมให้นอน คือมีความรู้สึกเหมือนกับมีคนเอาใจ พอเขาได้เลื่อนชั้นมาสู่ระดับประถมศึกษาเนี่ย ตรงนี้ บางคนปรับตัวได้ แต่บางคนเนี่ยปรับตัวไม่ได้ครับ มีความรู้สึกว่า ทำไมคุณครูถึงไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้ทำไมคุณครูถึงให้อ่านให้เขียนให้ทำการบ้าน พอมันมีความรู้สึกดังนี้เกิดขึ้น มันก็เลยมีความเครียดเกิดขึ้น ในตัวของเด็ก เด็กบางคนเนี่ยเก็บความเครียดไว้ได้นะแต่เด็กบางคนเนี่ยเก็บความเครียดไว้ไม่ได้กลับถึงบ้านก็เล่าให้พ่อแม่ฟังเลย ตรงนี้ก็ มันเป็นเรื่องที่ดีถ้าเขากล้าที่จะเล่าอะไรให้ต่างๆให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าใจร้อนนะครับ รับฟังลูกด้วยความตั้งใจ อันดับแรก รับฟังปัญหาเขาอย่างตั้งใจ อย่าแสดงอารมณ์คล้อยตามหรืออย่าแสดงอารมณ์อินเข้าไปกับการเล่าของเขา รับฟังแล้วก็ปิดท้ายว่า เดี๋ยวแม่จะคุยกับคุณครู ในสิ่งที่ลูกเล่าให้ฟัง เราจะคุยหรือไม่คุยนั้นก็แล้วแต่ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งเราจะต้องบอกลูกเป็นอันดับแรกเลยเมื่อฟังจบคือ แม่จะต้องคุยกับคุณครูก่อนนะ ว่าสิ่งที่ลูกพูดมาเล่าให้แม่ฟังเนี่ย มันจริงหรือเปล่า เด็กบางคนเนี่ยครับสร้างเรื่องเก่ง make story ได้อย่างดีเลย คือไม่อยากไปโรงเรียนนะครับคุณครูไม่ได้ทำอะไรเลยคุณครูดีแสนดีแต่ว่าพอกลับมาถึงบ้านเนี่ย เขาก็ต้องหาวิธีการว่าทำอย่างไรล่ะ ที่เขาจะได้ไม่ต้องไปโรงเรียน วิธีการคิดแบบเด็กๆก็คือ บอกว่าที่โรงเรียนมันไม่ดี มันไม่มีความสุข คุณครูก็ใจร้าย คุณครูก็ให้ทำงานมาก คุณครูตำหนิคุณครูไม่ตรวจการบ้านอะไรต่างๆมากมายตรงนี้ เพื่อที่จะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า ลูกไม่สมควรไปแล้วโรงเรียนนี้ ลูกควรจะอยู่บ้าน นี่คือความคิดของเด็กๆแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ปกครองเป็นไปด้วยกับเขาเนี่ย เป็นฟืนเป็นไฟเลยครับเมื่อเด็กพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยมันไปกันใหญ่ครับเรื่องมันไปกันใหญ่เลย เมื่อท่านผู้ปกครองรับฟังปัญหาจากลูกแล้ว สิ่งเดียวที่ท่านผู้ปกครองจะต้องทำก็คือ ลองสังเกตพฤติกรรมของลูกเรา ว่าที่บ้านเมื่อเขากลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ยเขาเครียดต่อเนื่องไหม ถ้าเขาไม่เครียดต่อเนื่องนะแสดงว่าสิ่งที่เขามาเล่าเนี่ยไม่จริง แต่ถ้าหากว่าเขาซึมไปเลยแล้วเครียดอยู่ตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่ท่านผู้ปกครองจะต้องคิดแล้วครับว่า ลูกไม่ได้พูดโกหกหรอกไม่ได้สร้างเรื่อง เราในฐานะคุณพ่อคุณแม่เราต้องแก้ปัญหา วิธีการแก้ปัญหาก็คือต้องคุยกับคุณครูประจำชั้น หรือคุณครูที่เราคุยได้ ผมย้ำนะครับว่าบางคนเนี่ยไม่กินเส้นกับคุณครูประจำชั้นตั้งแต่วันแรกที่เห็นหน้ากันก็มี ดังนั้นสิ่งสำคัญที่ผมอยากฝากท่านผู้ปกครอง ผมเชื่อแหละว่าในชั้นเรียนที่ลูกของท่านเรียนนั้นมันต้องมีสักคนหนึ่งที่ท่านถูกชะตา แล้วสามารถฝากผีฝากไข้กับเขาได้ ท่านโทรศัพท์ไปคุยกับคุณครู ซึ่งท่านคิดว่าจะสามารถคุยได้เป็นอันดับแรก ลองสอบถามถึงเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นกับลูกของคุณเนี่ยให้กับคุณครูคนนั้นรับทราบ ต้องวิเคราะห์ก่อนนะครับว่าคุณครูคนที่ท่านไว้วางใจเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับคุณ เขาเนี่ยสามารถไว้ใจได้ ไม่ใช่ไปเล่าแล้วเขาไปเล่าต่อให้คุณครูคนที่ท่านเอ่ยอ้างชื่อขึ้นมาแล้วเนี่ยมันยิ่งมีปัญหาเข้าไปใหญ่นั้นสิ่งสำคัญ คุยกับคุณครู ซึ่งท่านสามารถคุยได้ก่อน คุณครูคนไหนที่คุยไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูประจำชั้น ซึ่งมีความสำคัญที่สุด หรือคุณครูในวิชาที่ลูกของท่านเรียนอยู่เนี่ยท่านก็ไม่ต้องคุยนะครับ ท่านต้องหาข้อมูลก่อน พอหาข้อมูลแล้ว ถ้ามันเป็นความจริงล่ะ ลูกของท่านมีความทุกข์จริงๆ เพราะคุณครูทำเรื่องอย่างนี้จริงๆเนี่ย อันดับต่อมาก็คือ ท่านจะต้องมาเจอผู้รับผิดชอบคือผู้อำนวยการ ท่านโทรศัพท์มาคุยก็ได้ หรือท่านจะไปที่โรงเรียนก็ได้ แต่การไปที่โรงเรียนไม่ต้องประเจิดประเจ้อเพราะเดี๋ยวคุณครูคนซึ่งท่านคุยไม่ได้ และลูกของท่านมาเล่าให้ฟังว่าเขามีปัญหาเนี่ย เดี๋ยวก็จะผ่านมีอคติกับลูกของท่าน คนเราเนี่ยมันมีอยู่หลายประเภทครับ คุณครูก็เช่นเดียวกัน บางคนพร้อมครับ จิตใจอ่อนโยน รักเด็กมากๆเลย เหมือนกับลูกตัวเอง ที่บ้านก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพียบพร้อม สามีก็อยู่ด้วยกัน ภรรยาก็อยู่ด้วยกัน ลูกมีงานมีการทำเรียบร้อย ไม่เป็นหนี้เป็นสิน มาโรงเรียนก็มีความสุขครับ เห็นเด็กก็เหมือนกับลูก เห็นอกเห็นใจดูแลอบรมสั่งสอนมันไม่มีปัญหาครับถ้าเจอคุณครูแบบนี้ แต่ถ้าเจอคุณครูซึ่ง หนี้สินก็ล้นพ้นสามีก็ไปอยู่กับเมียน้อยหรือลูกกำลังติดยาอยู่ในขณะนี้ มันไม่มีกระจิตกระใจที่จะมาทำงาน แต่ทำไงได้ถ้าไม่มาทำงานมันก็ต้องออกจากราชการ ดังนั้น โรงเรียนไม่สามารถสกรีนคุณครูเหล่านี้ออกไปจากระบบได้ หากมีปัญหาเนี่ยคนที่สามารถที่จะพูดได้ก็คือผู้อำนวยการโรงเรียน นั้น ท่านสามารถที่จะเดินเข้ามาในโรงเรียน แล้วก็ นัดพบกับท่านผู้อำนวยการ เพื่อที่จะมาพูดคุยเชิงสร้างสรรค์ไม่ใช่เชิงมาฟ้องไม่ใช่เชิงมาร้องเรียน หากเรื่องนั้นเป็นความจริง แต่ถ้าหากว่า ท่านคิดว่าท่านรับได้ ท่านสามารถให้ลูกของท่านปรับตัวได้ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ท่านไม่ควรมีปัญหากับคุณครูประจำชั้นหรือคุณครูที่สอนลูกของท่าน ในระดับชั้นนั้นๆควรให้เขา ได้ปรับตัวเอง ที่สามารถที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่น ย้อนกลับไปว่า คนอื่นล่ะลูกเขาเป็นยังไงบ้าง ถ้าลูกบอกว่าคนอื่นเขาไม่มีปัญหานั่นแหละ ลูกนั่นแหละคือคนที่มีปัญหา ลูกจะต้องแก้ปัญหาเหล่านี้นะ พื้นฐานการเลี้ยงดูทางบ้านไม่เหมือนกันครับ นั้นเด็กแต่ละคน ไม่เหมือนกันในสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้ บางคนที่บ้านเนี่ยลำบากยากแค้นมากมาโรงเรียนเนี่ยเขาทำเองทุกอย่าง เขามีความรับผิดชอบสูง แม้กระทั่งเป็นเพียงแค่เด็กป.1 เนี่ยเขาก็สามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเอง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ท่านจะต้องหนักแน่น และจะต้องไม่หูเบา ลูกพูดปั๊บเชื่อปุ๊บเนี่ยอย่าทำอย่างนั้นเลยครับ พินิจพิเคราะห์ดูให้ดีว่าเป็นยังไง ค่อยประคับประคองกัน แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือกัลยาณมิตร กับคุณครูประจำชั้น หรือคุณครูประจำวิชาที่ท่านคิดว่าสามารถที่จะ พึ่งพาเขาได้ ให้เขาได้ช่วยดูแล ได้พูดคุยกัน ถ้าท่านมาหาผู้อำนวยการแล้วมันคือทางออกสุดท้ายแล้วครับที่จะต้องแก้ปัญหา แต่ผมเชื่อว่าตรงนี้คือสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำ หากว่าคนอื่นไม่สามารถที่จะแก้ปัญหา ให้กับลูกของท่านได้ โรงเรียนคือสถานที่ที่ อยากจะให้นักเรียนมาเรียนแล้วมีความสุขครับ ไม่มีโรงเรียนไหนแล้วครับที่อยากจะให้นักเรียนมาเรียนแล้วนักเรียนมีความทุกข์ ดังนั้น ถามเขาว่า เขาทุกข์เรื่องอะไร แล้วพยายามหาคำตอบและร่วมกันแก้ปัญหา สิ่งสำคัญที่สุดคือหลีกหนีไม่ได้ ผู้ปกครองและคุณครู ต้องเข้าใจกัน เพื่อที่จะทำให้คนซึ่ง เรารัก และเราห่วงใย เราคาดหวัง ให้มีความสุขในการตื่นเช้าขึ้นมาในแต่ละวัน แล้วอยากมาโรงเรียน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ